เมื่อสูงพี่น้องได้ตั้งสิ่งเมื่อในเฮามีโหคอแต่ได้มาลาบาเฮ็ดสังไตเฮาไรตุกข่าไรอยู่ภายใต้เปิ้นอ่าปัดเปิ้นมาปีกินเจอคือไตเฮามาปียาวข้าวหึงเฮ็ดสังแลไตเฮางอกโหไรอ่ำลองสังก็ย่อกว่าดังนาอะไรอันว่านั้นข้าเดี๋ยวมาทัดสั่งด้วยจอมกันเนาะอ่าข้าได้บอกนี่ว่าหนึ่งไตเฮาเนี่ยเป็นกวนเจอพุทธศาสนาอันนั้นเจอเผือกจื้นขาวเสือเจอเคยอยู่กัดอยู่เย็นเนี่ยเนาะคนคือไตเฮาเนี่ยอันนี้มันจะมาคำเป็นคนมาลัดกันนะคาไลมาด้วยในปับปับหนึ่งอันอันตั้งล้านนาเนาะนั้นเปิ้นเลยเตรียมไปมือปานเปิ้นอันเปิ้นค้นค้นคว้าอันนั้นน่ะเห็นเห็นหูสืบหาเจอคือปืนไตปืนฉานอันนั้นน่ะปืนฉานอะไรก็ฮอได้นะอืมกวนคือไตในเนี่ยว่าเขาเตรียมไว้นะว่าอ่าเป็นกวนเกียกอยู่กัดกัดเย็นเย็นอ่ำอ่ำกาเฮ็ดไห้เฮ็ดสวนอ่าจะเกียกเฮ็ดไห้เฮ็ดสวนอยู่กัดกัดเย็นอ่ำกาหาบเปี้ยกินเจ้าคือเบิ่นอ่าเกียกอยู่กัดกัดเย็นเป็นกวนอ่าเกียกหลู่เกียกตานเกียกเอ่อเจอแต่เผือกชื่นเขาใช้อ่ะอ่ำเมาเปี้ยกินเคอเบิ่นเนี่ยมือมือมือป่านมือเจ้าผ้าป่านมามือป่านเดี๋ยวมือกูปอกนะเกียกเฮ็ดเฮ็ดสวนอยู่กัดกัดเย็นเย็นจอมไห้จอมสวนจอมอ่าจอมทุ่งจอมลอยน่ะเนาะเออกำพองเกาะเตเป็นตัวนั้นอ่าอันอยู่ตั้งสายนำก็ที่อยู่จอมนำหากินปูกินปลาให้นั่นกิเจอเกินเคอได้นั่นเขาเตรียมไว้ในในปับดิกอันคาเลยกับฮอได้เหมือนไหนนะกำในซ้ำสองเจอไตเขาเนี่ยเป็นก้นที่เรื่องมันละเนี่ยป้นมาเฮียงอินก็เปิ้นว่าเปิ้นมาเอาสาวกับอินก็เฮ็ดที่ว่าตันๆในเขาเดียวว่าเออมันก็เอาการนำก็คือเหมือนอย่างว่าเปิ้นเหมือนอย่างเปิ้นมาเฮือนห้อยมามาแหมไก่แหมหมูกับตัวสองตัวอย่างนี้เพราะว่าเอ่อมือปานกูปอกหรือปานมาเดียวนี่ก่อนนะเอ่อเปิ้นขึ้นเฮือนมาเปิ้นมาให้นี่ก็เปิ้นขึ้นเฮือนมาไปเฮียงนะครับเพราะเฮียนเขาเปิดนะอ่านี่นี่อาจารย์ไตเฮาอ่าเปิ้นขึ้นเฮือนมานี่เป็นเป็นผู้เขียนน่ะเป็นหยังก็ย่อพวกมานอนเฮือนนอนเนี่ยก็ก็เป็นสายลับภาพเป็นอย่างเฮาหมู่เฮาได้เฮียนเฮียนเขาเฮียนพักฮับตอนไปฮับตอนอืมนี่เป็นอาจารย์ไตเฮาอาจารย์คนคือไตเฮาอ่าก็บ่จังได๋เฮาจังได๋ซุ่มบ้านซุ่มเมืองอ่ะถึงมาบ้านมาในในเฮาในใจดีใจกว้างอ่าอ่ำหมอ อำมอ เขาห้องว่าอย่างอ่ะหมอ เขาห้องว่าอย่างวะความไตเนี่ยพวกเคยลืมมาเลย เจ็บใจอ่ะเออเปิ้นมาให้อย่างเขาก็หมดเจ็บใจหึงหึงป้อตาตานเปิ้นมาเปิ้นเดือดมันมาเฮ็ดให้เขาสามสี่ปอเปิ้นมากันตัวเขาปอก็เปิ้นมารับตัวเขาปอเขาก็โอนขึ้นอ่ะเออเป็นจังนั้นกวนกวนเคยแต่นะเออเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมาทัดสารที่ขยำทบมาแล้วยามคำหันมายามฮอในปับลิกมาจังนี้ก็กำบันนำตีเหมือนนั้นอืมจังไรว่าเขาจึงได้ อ่ำขึ้นใหญ่ห้อมเฮียงห้อมเฮ็ดเตะเตะเฮ็ดเตะเตะ มาซึกก็ละอ่าซึกก็เยา สั่งก็เยาเฮ็ดเฮ็ดอย่างมันเฮ็ดเตะเตะอืม เฮียงเฮ็ดเฮ็ดเตะเตะมันนั่นมันก็เฮ็ดออกก็ว่า มัน เขาห้องว่า พอตองไทยเนี่ยเขาก็เขาความไทยเนี่ยเขาก็ใครใครบางมิเมียวเนี่ยเขาก็เขาก็ไปไป ไปพอ เคยเคยเคยลัดก็มันกูมันเมียนมันกูมันเมียนนั่นเนาะคือตั้งตั้งอะไรตั้งมันเหมือนกัน เขาว่า เออเขาห้องว่า <coughs> เด็ดขาดอ่ะอืมให้เดียวว่าเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดให้ตายให้หูเอ้ยเออบ่ซุ่มก็ซุ่มไอ้บ่เป้ก็เป้อันนั้นอืมให้มันเป็นเป็นจังนั้นเออแต่ในมันดีงานเงิมงานเงิมเนี่ยเรื่องมันละเรื่องมันน่ะนี่ก็มันนำดีเป็นดีเป็นจังนั้นเอออำ อำว่าเออเคยเป็นนึกเป็นอ่ะตรงเต็บตัดสินใจว่าตรงเฮ็ดไหนเฮ็ดไหนอันนี้มันมีเออ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้กำในเฮาเฮ็ดไหนเฮาใจดีแล้วดีไหนเปิ้นยางเขาว่ากำมิดกำมิดนี่มาหรือเฮือนมาเปิ้นพืชเข้ามาพืชเข้ามาในหน้าหน้าที่ดินเฮาในเฮาก็เดมเฮาก็แต่ตาเฮาก็ถอยไปไหนเฮาถอยไปในห้องบาเออพ่อพ่อก็ถอยเป็นกันในเออมันได้ลามเข้ามาที่เอพ่อก็ถอยเป็นกันในอ่าว่าตับซึกก็ยนะเออพ่อเฮาไปกันใน เออเขาก็เต็มมาแทงก่อนเดียวนี่มันบนจังไหนน่ะความความบนจังไหนใน เป็นป้ายวนอันที่ว่า ที่ซุ่มมันซุ่มเมืองอืมป้ายวนจังไหนคาเลคาเลบอกเนี่ยแม้ตับซึกก็ยเออคาเลยอ่านในลิกำกำบานำในป้อเป็นจังไหนใน เปิ้นนี่มันสร้างกินเฮาแม่เปิ้นนี่เปิ้นนี่ว่าเก่าๆก็ได้เหมือนท่านว่าหรอกมาป้าผมกับป้าอืม ปล่อยมาป้าทางกำอันนั้นที่ที่เป็นจังไหนกับคนไทยนี่เป็นจังไหนก็บอกว่า อ่าก็บ่จังไหนเฮาเรื่องไรซุ่มบ้านซุ่มเมืองเนี่ยข่าวว่าวุ่นได้เนี่ยว่าตับซึกก็ยอเฮียงก็ยอมันเฮ็ดติดเดียวว่า เฮ็ดตรงนั้นตั้งไอ้ตึกก็ตึกตึกตั้งไอ้มัน มันก่อนอะไรเนี่ยข้ามาทัดสางในเมืองในเนี่ย อันเขาว่ามือมือว่ามือซื้อนี่ก็ออกข่าวเนาะ รังขุนรังสีมังลมเอ่อรังสีมังลมมันอยู่ในพรรค อยู่ในจุมการเมืองอันเป็น อ่า ไป ทิ้งจอมแดนดินเนี่ยนะอ่าเขาเมื่อตรวจเขาเมื่อเอ่อด้วยนางเครื่องบินเมื่อด้วยดีเจตู้นะดาวดาวเทียมมันนั่นน่ะเจตู้เวลาเขาเราจงเจตู้เนี่ยเนาะอ่าดาวดาวเทียมเขาว่าด้วยว่าว่าในป่นเปลี่ยนเขามาในลาลินไทยตั้งเมืองสอนนี่ก็หลายปีเหี่ยมกากำในป่นเปลี่ยนมาแทงตั้งรักแต่งนั่นเนาะอืมตั้งเวียงแหงเขามาตั้งไว้ดีเขามาเขามาเตียกด้วยในเซนอ่านี่จับนี่จับอันน่ะอ่าไทยไทยไต้น่ะเออมือกูบอกตะเออเมื่อปันมือกูบอกได้คนสาดีอู้ไปตะมดอะตั้งวิ่งแหงจะเลยเออว่าคนสาแค่เสื่อมเขาทั้งมันเลยหรือว่าเลยเข้ามาในไทยในเอ่อกวีกวีเนี่ยว่านำเราเดียวมาตั้งไว้มาตั้งฐานทัพมาตั้งตับไปดีเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยกำเนิดเขาดึกอุบกันว่าหลายปอกหลายหัวเน่าเนี่ยว่าเออว่าในคำถวมถอยคำถอยเนี่ยว่าเออเขาเดเจอเดี๋ยวในกานาเขาเดเขาบอกเพราะว่าเขาบอกสามสี่ปอว่าว่าในก็เอามาใส่เอ่อวนออกอสังเนี่ยว่าเอามาใส่เอามากีดิเอามากีไขปัญหามันนะเอออำขึ้นกว่าขึ้นกว่ากว่าให้มันทำเอากว่าเกี่ยวกับอุบเมื่อแล้วก็เออเออเฮ้ยในทำซ้ำเดเฮ็ดปันในทำเฮ็ดเนี่ยเนี่ยเนาะก็ในไทยเขาว่าเดเดขึ้นปากกลุ่มมันด้วยทางกำนึงเนี่ยว่าเออเพราะว่านั่นก็ถูกดีเหตุก็เฮ็ดกำในได้เนี่ยว่าก็บ่ลาดก็ไรก็บอกเนี่ยก็เขาได้ขึ้นมากลุ่มมันก่อนเนาะเอออันนี้ได้เขาก็เอามาไข่นี่กันอันนี้คาได้คาได้ลาดเดี๋ยวไต้ไต้ได้ไทยเนี่ยมันปืนจะหืออืมไต้เขาเนี่ยใจดีนะใจลีลีเขาใจลีนะบนดิ้งเนี่ยอ่อนเปิ้นสร้างกินเขาเปิ้นกูเขาเนี่ยย้อนเบอร์ใจเขาหลีป่นน่ะลีลีบ่ค่อยงืออันนั้นน่ะเออลีลีบ่งืออ่าเปิ้นมาสั่งมาหรือเฮิรนมาอย่างเขาก็เขายังฮับตอนที่มือยังห่อเข้าบันก่อนอืมก็เบอร์เจ้านั่นน่ะคือแท้มันดีนะบ่ดีแหละเปิ้นสร้างกินเฮาผู้เขียนเฮาก็กูเฮาวันเมื่อไหร่เฮาไอ้ที่ว่าเฮาหนีกล้องในแหนเปิ้นว่าปอดหอกก็อย่าปอดหอกนี่มันกินมากินมานี่บ่เฮากันเฮาให้น่ะเฮาหนีกล้องในแหนเฮาตามกำเดียวเปิดกำเดียวนี่เออมันเปิ้นจังไหนฮะนะมันจะโคเขียวโคลายนี่กำปานำกำปานำอ่าพอปืนในตันตันตึกตันตันตำรวจมามาตั้งตั้งโคลายในมามาตึกกันตั้งเนี่ยนะอ่ากำเดือนก็โคลายก็ถอยบันเอ่อเอามาโคเขียวก็ยังโคเขียวก็กำปลองเอาขึ้นก้ายกำกำอ่าใจเขาค่ายตีตีหอตั้งเก็บกินขวานตีตีมันไอ้กำปลองใจค่ายกำปูก้างใจค่ายบ่มค่ายก็ไอ้บนต่ำเนี่ยถอยบันถอยบันคุยกับบ่เฮากันในเฮาได้เจอลายแก้มแล้วก่อนคำยอมเผอเอาตัวทราบมันน่ะให้จากพ่อปืนเขาไปเจอดีต่อปืนบาจุ่มเลยก็เอาอะไรขนาดนี้อ่ามันก็มากำมัดลำตึกอาทิตย์อาทิตย์ก็ถอยดีๆเอ่อกำกำตั้งโคเขียววันให้มาลำตึกโคไลก็โคไลก็เลยถอยมันกูดีกูดีอืม เออเฮามาโกตุ้มนุตุกขะโกตุ้มตุกขะก้อยกะอยู่เฮาเนี่ยได้เก็บมาเก็บมาเนี่ยเฮาต้องเฮาต้องวนเฮาต้องเฮ็ดซึกก็เฮาต้องเฮ็ดเต้ๆค่ะเออเฮ็ดเต้ๆอย่าไปอย่าไปโกโกงเงโกโกงเงอย่าไปเฮ็ดเหมือนจัง เหมือนจังห้องว่า เจอเจอ เจอมันนะเจอแข็งอ่ะ เออ แล้วกูก็มึงทุกขักก็ก็ก็เจอไว้กับว่ามัน หมาเมียมอยู่ใน หมาเมียวเนี่ยเขาอ่อนๆนะก็เปิ้นปืนหันใส่หันพุ่งหันในเขาหมดมันเด็มเปิ้นเด็มสร้างกินเขาอำบาปทองประจานก็ เฮาเคียงดอกจุ่มอันมาเปีกินเขาอีกหนึ่ง อย่าห้องกันอย่าแข็งดอกกัน ห้องกันในอุบหน้าไหวหน้าหาจู้กันในลีดีสุดอ่ะเออ มันได้เป็นพรดีบนดักเจอคือไตอะไรบุญตัดทั้งจุ่มทั้งสองจุ่มเออพอเฮากันเฮาแข็งดอกบนป๊บปืนนั้นมาอุ่นอย่างปอดห้องก็เหมือนกันอ่ะชื่อโคเขียวก็ตั้งปอดห้องเลยปฏิบัติชุมจึงใต้เนาะเออปอดห้องก็ อุ่นดอกวนกำปลองกับเฮ็ดยงยงกำกังยงกำกำยา ไอ้ เอ็ม เอ็น ดี เอ เขาลืบก็มาปลองลืบอะกำมาขังลืบอะก็อยู่กันแล้วก็อืม อำให้ดอกเปิ้นอ่ะซ้ำให้ดอกกันขึ้นเออกำโคไลก็เหมือนกันอืม อยู่ทั้งในก็ ผมจะว่าคามาเซใต้หนาในขาเคอใต้เขาในเอ่อมีชึกใต้เขาในให้มันอำจะเขาให้ดอกกันก้วยเอ่ออย่าเอาตั้งให้มันนี่ใต้ใต้หลังของจุ่มมันก้วยก็ไม่เขาต้องหนีดอกเปิ้นพ้องเขาต้องให้ดอกเปิ้นพ้องเอ่อเจอคือแบบจะว่าเขาตึกเอ่อ นุ่มเจ้าคือนุ่มเจ้าอยู่มาเปียก็หึงอำเขาตึกเต้าก็ก็เอ่อพวกเขามาป้วนเปลี่ยนเขาเขามาบีบเงี้ยเขามาเด็กเขาค่ายปลายปลายดีๆเนี่ยเขาหลไห้เขาเขาอย่าไปเขาอย่าไปโอนอ่อนอ่ะอืมเขาว่าใจของมึงเคยใหญ่ในห้องความเนี่ยแบบแก่แบบคึกหน่ะก็เฮ็ดสั่งเขาจะเขาจะโอนอ่อนดับเบิลเนี่ยเขาเลยใครใครบอกนึงพี่น้องใต้จังไหนกันก่อนเออตับซึกใต้ทางของจุ่มนะอันนี้เป็นรองอันนี้ขาฮอมาขาหันมาเตี้ยๆเนี่ยเออคือใต้ได้เป็นเจอเจอจังนั้นเจอเมตตากรุณามันนำหนาแหละเขาถึงเลยเปลี่ยนจังไหนกวนมือเขาเจอเครือก็จากเลยตุกขาดเมื่อไหนเออเปลี่ยนย้อนพาราเนี่ย เปลี่ยนย้อน ใจเขาเนี่ยอืมเปลี่ยนย้อนมือกูปอกกูเผาที่มือป่าเขามันมันสุกมันถูกสอนให้ไหนมันถูกสอนให้ไหนอืมสอนให้เตะสอนให้ว่าเออปอกกาได้คำปูปาเด้อมือเขาเล็กก็คำปูปาก็มาได้มาได้มาเนี่ยเฮ็ดให้เขากลัวน่ะมันให้เขาหัด หัดให้เขาเฮ็ดสอนเขาเตรียมมือเล็กเตรียมมือปานโปปานมีปานปูนหมดเนาะมันสอนกันมาเป็นจังนั้นก็บ่เจอแหละ อืมเดี๋ยวในก็เขามีวนมีเหมอมีตู่มีเจอแทงเหม่อเหม่อเนาะมีตู่มีเจอเหม่อเหม่อเขาว่าตับซึกตั้งเลยก็ สั่งว่าอุบกันเลยก็อุบเสวันเมื่อไหร่ไปตกลื่น สาวไหวนาจุกันไรก็นึกแค่ดีไอ้ก้อยก็เขาก็ เขาก็ว่าเขา เขาปันแห้งเพราะว่าโฮมกันได้นะบาโคเขียวก็ไล่กับจังก้อยก็เพราะว่า ภายนึงกึดภายนึงอยู่ภายนึงเย้าล่ำยืนล่ำตื้อดีก็อันนั้นได้เขาก็ตื้นเสียอืมเขาก็ตื้นเทเขาตื้นหลาเขาก็ไปหน้าภายก็เออก็เพราะว่าเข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 าโฮมกันนะเขาเขาใต้เขาเลยโฮมกันว่านะจุกันตัวหาพวกปืนเขาอ่อนๆนะเฮียงห้องกันเขาโฮมกันได้เนี่ยที่เตมันกำลืนมาก่อนมันก่อนเลยโฮมกูเมืองอ่ะเออ เลยโฮมกูเมืองเฮ้ยโฮมกูอันเป็นจึกเจ้าคือเดี๋ยวกำลืนมาก็เลยอุบกันนี่ก็เออกว่าจำกันไร นั่นน่ะเขาก็รู้เลยให้ปิดเจ้านั่นพ่องเอ่อตั้งมุมมองคนเมืองเขาเดี๋ยวเขาจะแหละบ่สุขะเมื่อไหร่